มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้วมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา ประกาศจากกรมอุตุฉบับที่สี่พายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่อีสานตะวันออกฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาห้องกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้มาพบพ้อกันนะครับในวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมก็ยังมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ช่วงนี้ครับหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับมีฝนตกถึงตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งมื้อนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นได้ออกประกาศฉบับที่สี่ พายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ขึ้นฝั่งบริเวณเมืองกวางนามประเทศเวียดนาม มื้อนี้ครับยี่สิบสี่กันยายนภาคอีสานและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักถึงหนักมาก นายณัฐพล ณัฐสมบูรณ์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สี่เรื่องพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ลงวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลาห้านาฬิกา เมื่อเวลาสี่นาฬิกาของมื้อนี้ครับยี่สิบสี่กันยายนหกสี่พายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองกวางนามประเทศเวียดนามแล้ว มีศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบกิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณจังหวัดอำนาจเจริญของประเทศไทยหรือที่ละติจูด สิบห้าจุดเจ็ด องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่ องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งคาดว่านะครับจะอ่อนกำลังเป็นพายุดีเปรสชั่นเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญและอุบลราชธานีของประเทศไทยในมื้อนี้ยี่สิบสี่กันยายนหกสี่ ส่งผลเฮ็ดให้ครับบริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ก็ขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณดังกล่าวนะครับระวังผลกระทบจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไหวน้ำจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้ครับ ยี่สิบสี่กันยายนหกสี่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคตะวันออกครับ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกสิบสี่ ครับ มื้ออื่น ภาคเหนือครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร ตาก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา และภาคกลางครับ จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี อุทัยธานี ชัยนาท สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และนครปฐม รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนำครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เพิ่นได้ประกาศเตือนฉบับที่สี่เมื่อเช้านี้ เมื่อเวลาห้านาฬิกานะครับ ซึ่งตอนนี้ครับพายุดีเปรสชันนะครับ กำลังเคลื่อนปกคลุมจังหวัดอำนาจเจริญและอุบลราชธานีของประเทศไทยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับหลายจังหวัดมื้อนี้เตรียมรับเตรียมรับมือฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ซึ่งตอนนี้นะครับน้ำในนานะครับน้ำในเขากะล้นกันแท่หน้าไปแล้วนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับ เตรียมนะครับระมัดระวังฝนตกหนักในมื้อนี้อีกมื้อหนึ่ง จังใดจังใดก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวไร่ชาวนาทุกท่านนะครับให้ได้รับผลผลิตในการทำนาในปีนี้การทุกผู้ทุกคน ก็สำหรับพี่น้องได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้ว ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่าน ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับกับผมผู้ทำคลิปนี้เด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ